โดนคนประสงค์ร้ายใช่
ไม่ประสงค์ดีคืออะไรอ่ะ
เออไม่ประสงค์ดีก็ประสงค์ร้ายนั่นแหละค่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ประสงค์ดีคือประสงค์ร้ายค่ะ
แล้วมันเอาอะไรขุด
แบบว่าหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่านะ
พั่วไงคะ
ไหนขอพั่วหน่อย
ขายขายที่
ขุดต่อนะคะ
นั่น เออไปขอกับซิสเตอร์เซเลสเทียเลยค่ะ
ต่อเลยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่สิ นางชื่อแองเจล่า
นี่ แดนเบอรี่มีคนพาแนะนำน่ะมานี่ นี่ก่อนจะไม่พูด
เอ่อ
นี้น่ะแดนเบอรี่
เลยนะคะไม่ต้องใส่หน้ากากนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ข้านึกว่าต้องใส่
เออคนนี้ซิสเตอร์เบฟ
สวัสดีค่ะดิฉันซิสเตอร์เบฟค่ะ
อ๋อท่านสวัสดีท่านซิสเตอร์เบฟ
สวัสดีค่ะว่าแต่ท่านหญิงชื่ออะไรคะ
ส่วนตนนี้ชื่อมัดแตงน่ะ
ฉันชื่อจูเลียโจนส์
อ่าท่านหญิงจูเลีย
ใช่
แล้วท่านชายข้างๆล่ะคะ
เกินนะท่าน
ข้าชื่อเกล็นน่ะ
ท่านเกรน ว่าแต่จะไปไหนกันคะเนี่ย
แผนท่าน ท่านฮาน่าบอกว่าจะพาข้ามาสวดภาวนาที่หลุมน่ะ
เออดิฉันก็กำลัง ทำศพอยู่นะคะ
อ๋อ ข้าจะไม่ฝันร้ายใช่ไหมนะ
อ๋อไม่แน่นอนค่ะแต่เมื่อกี้ดิฉันหน้ามืดนิดหน่อยก็เลยเป็นลมอยู่ตรง
เอาลงไปหลุมไปแล้วนะคะ
อ๋อ
นี้นะคะ
อ๋อ
เออท่านเบฟมีที่ขุดหลุมให้ท่านจูเลียไหมคะ
ผมเหมือนฉันจะมีนะ
เอ้า ลองไปไหมคะ
มันเป็นการ
ที่นี่ อืม
กว่าซะเรียบเลยค่าสัญญาเลยว่าเรียบจริงอื้อหือ
อ๋อ
ได้เลย
โอ้เดินไถค่ะมีคนโดนไถ
ข้ารู้เลยอะใครดมม้าแบบนั้นแล้วนี่ก็ยิงให้ร่วงซะตรงนั้นเลยก็ดี
อืม
ตายน่ะ โอ้ขี่ม้าไม่ดูคนเลย
เออเดี๋ยว
สิ ท่านมาตีนสหายท่านน่ะไหนขี่ม้าไม่ดูคนเมื่อกี้
ข้า
อืม
สหาย
เดี๋ยวข้าขอตัวก่อน
อ่าใช่สหายท่านเนี่ย
แม่หญิง
ค่ะ
อ๋อ
ไว้เจอกันนะคะ
จะเข้ากระโจมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นะ
อ๋อโชคดีค่ะขอให้หลับฝันดีนะ
เออท่านเจ้าเมือง
ว่าไง
คะ
ท่านนายอำเภอข้าขอ
ซามู
โอ้
เข้า รับเข้ากระโจมก่อนนะ
อ่าได้เลยนะซามูเจอกันนะ
โอ้
ประกันโชคดีท่าน
ได้นะ ได้นะเออพรุ่งนี้ข้าจะไปฟังท่านหญิงเขาร้องเพลงที่โบสถ์หน่อย
อืมได้เลยนะ
แล้วเจอกันนะข้าไปเข้า
บทเราจะได้อัปเกรดสักทีน่ะ ท่านซิสเตอร์เบฟ
อืมท่านพรุงพรุยกระเป๋าท่านช่างสวยจริงๆเชียว
ค่ะ
เลื่อมมากสีสวย
นั่นน่ะมีม้ามาระวังกันด้วย
สงบเสงี่ยมหน่อยนะคะแม่ชีน้อย
ระวังม้าชนนะท่าน
ตายสิ สิแบบกระเป๋าแบบนักเดินทางน่ะสวยนะ
แต่ว่าถ้าไม่ได้มาเยอะก็พยายามอย่ายืนจุดนี้นานนะคะ
อ๋อ
ที่นี่มันเขาไม่ค่อยคุยกันนะคะ
โอ
เขามาถึงเขาเอาปืนขึ้นมา
้
ปัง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 ใช่ค่ะ
อ๋อเขาคุยด้วยปืนสินะคะ เอาฉันต้องทำยังไงคะ
เอ่อ
เดินไปที่หลุมนะคะ
ถือพลั่วแล้วเข้าไปที่หลุมเลยค่ะ
ต้องถือพลั่ว
ไม่ต้องถือก็ได้ค่ะไปที่หลุมมันจะมีให้ทำมือเป็นตัวอีนะคะ
อ๋อ
สมบัติของผู้ล่วงลับนะคะ ถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็ย้ายหลุมนะคะ เออ
อ๋อได้เลยค่ะ
โอ้น่าจะไม่ได้ค่ะถ้านั่งขนาดนี้ ทำมือเป็นตัว
อ๋อ
F ค่ะ เหมือนมันไม่ต้องกดค้างเออไม่ต้องทำมือค้างนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อนี่ไงคะ ถ้าขุดได้ก็จะเหมือนที่ กำลังทำท่าขุด
ให้ตายสิ
อืม
ดิฉันได้สมบัติเป็น
อุ๊ยนายไปพังหลุมศพเขาหรือ
ไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย
นี่นะคะ
ไม่กางเขนกระเด็นเลยนะ
นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่ฉันได้มาจากหลุมศพค่ะ
นี่เรามาสวดภาวนาหรือมาปล้นหลุมศพกันเนี่ย
อ๋อเป็นของคนที่ผู้ล่วงเอ่ยเป็นผู้ล่วงลับที่ทิ้งไว้ให้นะคะ
นี่เลยค่ะได้เจ้าสิ่งนี้ค่ะ
มันคืออะไรเหรอคะ
เป็นบลูพรินท์สำหรับ ประกอบปืนค่ะ
โอ้ว้าว
มีของดีเยอะเลยนะคะในหลุมเนี่ย
คนตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เรา
ก็จริง
แต่เราเอา
ที่ยัง
นะคะ
มาได้นะ
เป็นอยู่ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าวันอื่นเราก็มาขุดได้เหมือนกันหรือคะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ตลอดเลยนะคะ
อ๋อแค่ต้องระวังปืนสินะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้เลย
อ๋อ
ทักทายน่ะทักทายด้วยลูกกระสุนนะคะ
อืม
คนนี้เราทำการฝังของเขาได้เรียบร้อยนะคะ
อาค่ะ
อวยพรให้เขาได้ไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้านะคะ
ขอให้ได้ไปอยู่กับพระเจ้านะคะ
อาเมน
อาเมน
หลุมนี้นะคะ มีของดีค่ะ
เขาทิ้งอะไรไว้ให้ล่ะคะ
ได้มาเยอะเลยค่ะ
อ๋อ
ดิฉันได้แลนเชสเตอร์ ได้
อืม
shotgun แล้วก็สกอฟิลค่ะ
โอ
ไอ้บลูพรินท์มันได้ดีจังเลย
้ สกอร์ฟิลจะเป็นประมาณนี้นะคะท่านหญิง
อืม เราไปจากตรงนี้กันเถอะค่ะ
โอ้ อืมสุ่มเสี่ยงมากเลยค่ะ
อยู่ยิ่งอันตรายนะ
ถ้ายังไงเห็น
อ่า
เรียกว่าอะไรนะ
ส่งข้าเข้าออมาดิโรหน่อยได้ไหมข้าว่าจะไปพักแล้วนะคะ
ชอบ
ได้ค่ะ
อ้าว ม้าข้านอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
รอให้ญาติๆ
ใกล้จะได้ฟังแล้วล่ะ
โอเค
ของผู้ล่วงลับเอาของมาใส่หลุม
<laughs> เอื้อนไปกับข้าน่ะเอาหรือว่าท่านจะไปเองงั้น
อ่า
ข้าไปด้วยสิข้าไม่มีม้านะ
จะไปเข้าโรงนอนแล้วได้ไงอะ
อืม
ไม่ใช่หรอก
ไม่ได้นะ
ยังไงก็ฝันดีนะคะคุณจูเลีย
อ๋อพบกันค่ะ
อืม
อ่าไว้เจอกันนะคะคุณจูเลียข้าจะไปเข้า
เจอกันใหม่นะคะ
คุณแองเจล่า
โรงนอนแล้วนะ
คุณแองเจล่า
ข้า ขอไปด้วยนะ
โอ้ได้เลย
ไม่ไหวแล้วนะ
งั้นทิ้งคุณมาร์ตินไปได้เลย
นี่ท่านโคดี้เราจะทำอะไรกันต่อนะ
อืแต่พวกเธอจะไปทำอะไรกันล่ะหืม
อืมข้าไม่รู้สิชีวิตข้าไม่มีเป้าหมายอะไรนะ
อืม เกรนจะไปทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ข้าเหรอ
หืม
เลนเขาดูอยากได้ปืน
กันนะคะ